ฉันกะแล้วเชียว
กะแล้วอะไรคะ
ที่แท้เธอก็จ้องฉันตาเป็นมันมานานแล้วตอนอยู่หมู่บ้านยังไม่ยอมรับ
นี่คุณป่วยอีกแล้วเหรอ
ตอนนี้ก็ยังมาแอบถ่ายรูปฉันอีก จากนั้นก็ย้ายเข้ามาบ้านฉันและทำแบบนี้เพื่อเรียกร้องความสนใจจากฉัน พูดมาสิในมือถือมีรูปฉันอีกกี่รูป
ไม่มีแล้วเมื่อกี้ที่ส่งให้คุณก็หมดแล้ว
ดีมากลบออกให้หมด
อะไรนะ
อย่านึกว่าฉันไม่รู้ความคิดเธอ
ไหนบอกสิฉันคิดอะไร
ไม่จำเป็นต้องอธิบายลบซะ
มีสิทธิ์อะไร
เพราะฉันคือตัวเอก ใบหน้าของฉันมันล้ำค่าเธอซื้อลิขสิทธิ์นี้ไม่ไหวหรอก
พูดอะไรตลกนะที่ฉันถ่ายคือวิวชัดๆคุณต่างหากที่โผล่เข้ามาเองอะ
โผล่เข้ามาเหรอ
ใช่นะสิ ความจริงก็ไม่ยากขนาดนั้น ตัดคุณออกก็จบภาพก็ยังสวยอยู่ดี ดูสิ
พอเลยลบออก
นี่มันของฉันมีสิทธิ์อะไร
จะลบหรือไม่ลบ
ไม่ลบ
ลบเอามือถือมา
อะไรเนี่ยปล่อยนะ
ตายแล้วขอโทษที่มารบกวนนะ
พี่เสี่ยวเสี่ยวไม่ใช่นะไม่ใช่อย่างที่
ไม่เป็นไรควาควาพี่เข้าใจจ้ะ